เหลืองหน่วยแห้งเลยจ้าเห็นบ่พี่น้อง เขาก็สิสั่นเอาตัวใดตามตัวใดมันแห้งเนาะจ้ะเนาะ สั่นลงแต่หน่วยแห้งก็สิโลนหน่วยดิบมันก็สิบ่ค่อยโลนเนาะจ้ะพี่น้อง นี่พี่น้อง เขาก็ปิดเอาแนวนี้เนาะจ้ะนี่ ปิดเอาหน่วยมันแน่สินะเก็บจอง เก็บจองไปกองไว้ก่อนจ้ะ ปิดซอยกันกันพี่น้อง จ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องทุกๆคนทั้งในประเทศและต่างประเทศพอกับวันที่สามสิบจ้ะพี่น้องมีนาคมหกแปดเนาะจ้ะมีนี้ยายกรขึ้นมาเลาะเขาจ้ะพี่น้อง มาเลาะเบิ่งบักจองจ้ะพี่น้องว่ามันสิท่านสุกบ่เนาะจ้ะเนาะเลาะไปเรื่อยๆค่ะมีต้นสุกเนาะพี่ก่อนเนาะ
แม่น
ห้าเลาะเบิ่งจ้ะเพราะว่ามันไกลสิหอนยามถึงเวลายามมันสุกแล้วจ้ะพี่น้องก็ป่าหน้าจวยคือเก่าจ้ะพี่น้อง อำเภอนาจวยจังหวัดอุบลเนาะจ้ะไป ย่างไปน้ำปลายน่ะพี่น้องห้าเลาะเบิ่งเดี๋ยวข้อเบิ่งกันสิล่ะพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งน้ำมันนี่ถึงมัน
เลาะป่าเลาะเขาสั่นละ
พากันมาเลาะจ้ะพี่น้อง เลาะไปเรื่อยๆจ้ะ แต่ว่าเห็นหลายอยู่มันถึงบ่บ่ทันสุกนะจ้ะ มันได้แห้ง เนื้อมันแห้ง เป็นหมาก เป็นหมากใหม่ที่ขึ้นซื้อน่าจะรวยเด้อพี่น้องหมากจอง หมากจองนี่ลูกลูกสำรองนะจ้ะ มันเป็นยาจ้ะพี่น้อง สิพอบ่ แต่ว่าช่วงนี้ก็บ่ทันได้ดอก เป็นสุกเป็นบางต้นนะ อืม ต้นต้นเป็นกอนโมอีนี่ต้นได้มันดอนจังสิสุก ก็มาเลาะเบิ่งนะจ้ะพี่น้อง เลาะเบิ่งไหวก็นำ มาสิเบิ่งไหวว่า ต้นใดมันสิสุกไวสุกสานะ ตั้งสิเดียวหู เลาะป่า ต้นมันหลายอยู่ แต่ว่ามันบ่เป็นหมากเนาะ มันบ่จับแต่พี่น้องมันเป็นดอกมันบ่จับ ส่วนแถวนี้ มาพอเลยพี่ พี่น้อง เฮามาพอเลยจ้า พอบอกจองแหงเลยจ้าพญากรกับพุ่น นางถาอยู่เหงามันพี่น้อง แต่ว่ายายกรสิทายเบิ่งเนาะจ้ะ ทายเบิ่งบักจองแหงจ้ะพี่น้อง พุ่นเห็นบ่พี่น้องพุ่น เดี๋ยวสิซูมให้พี่น้องเบิ่ง นี่ นี่ เหลืองหน่วยแหงเลยจ้าเห็นบ่พี่น้อง เขาก็สิสั่นเอาตัวใดตามตัวใดมันแห้งเนาะจ้ะเนาะ สั่นลงแต่หน่วยแห้งก็สิโลนหน่วยดิบมันก็สิบ่ค่อยโลนเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ว่ามันก็เฮิมหมดแล้วพี่น้องใส่ได้เบิดแล้วล่ะ ใส่ได้เบิดหันมันจองเริ่มขาวละใส่ได้เบิดจ้ะ โอเคเลยจ้ะพี่น้องทีละ หวานแห้งมานี่ คุณนะ ดกเติบอยู่พี่น้องมึงไกลๆคุณนะ ดกเติบอยู่หาน้องทาให้ลูกเอาเสือกมา เดี๋ยวสิทายวิธี นิ่งแล้ววิธีขึ้นบกจองนะจ๊ะเนาะ เอาสิดึงเสือกขึ้นจ้ะเพราะว่า หันขึ้นขึ้นเลยมันก็สิ มันก็สิเมื่อยนะพี่น้อง เอาถนอมแห้งเขา พยากรณ์เราสิเป็นผู้ขึ้น เราบ่ยานความสูงนะเราเราเคยขึ้นนะพี่น้องแต่ว่า เขาดึงขึ้นนี่คนคนขึ้นก็สิบ่เมื่อยนะ บ่เมื่อยเลยนี่ละ ก็บกจองตัวนั่นละ บนต้นมันก็ขาวนะพี่น้อง ความสูง พยากรณ์นอนนอน นางถานอนถาอยู่ ถาลูกจ้ะ โทษให้ลูกเอาเสือกมาพี่น้อง เสือกหน่อยมามาเงี่ยงขึ้นแล้วก็เอาเสือกใหญ่ดึงอะนะพี่น้อง เดี๋ยวสิทายวิธี เอาเสือกขึ้น ดึงคนขึ้นให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ว่าเฮาสิเฮ็ดวิธีใด เป็นบักจอง สูงมานแห้งจำมื้อนี้ มาเลาะปลาก็บ่ผิดหวังเลยจ้ะ มานคักพี่น้อง ว่ามันถือหวยเลยนะ ดึงเสือกขึ้นแล้วหันบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งมันมันไม่ไผถือนะจ้ะซอยกันเฮ็ด พยากรณ์เราเรายิงเสือกขึ้นละเอาเสือกหน่อยแล้วพี่น้องนี่เสือกเขียวๆนี่ ยิงใส่หินนะ ใส่หินเอาหินมัดแล้วก็ยิงขวาไปหันเอากับมัดอันนี้ใส่นะมัดเสือกใหญ่ใส่พี่น้องมาเบิ่งไกลๆ
เก็บบักจองครั้งแรกของปีจ้ะ
แม่น ปานกะสีพระพยากรณ์ขึ้นบานนี่พยากรณ์นั่งนี่เขาก็สิดึงขึ้นบานพี่น้อง มันก็สิบ่เมื่อยนะแนวนี้ ขึ้นได้จ้ะพี่น้องบ่เมื่อย อันเท่ามี อ่ะกลับมาดึง
นั่งทายบ่
เออให้ข้าวหนึ่งกะท่านดึงใส่จ้ะ
ถ่ายเลยมีสองคนหรือไม่
เออ อ่ะ
ย้ำมาไกล
มา รับพี่น้องวิธีดึงวิธีฉีดจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งรักก่อน
อืม โอ้ย
เนาะ
หนึ่ง
ย้ำมาใกล้ๆใกล้ๆเงาเออ อันนี้
เอาหนังแม่ตาให้หนังดึงหนังดังดึงหนังให้มันแห้งเด็กหน่อยเอา ให้ลูกดึงหวานพี่น้อง ลูกเด็กน้อยมันจังแห้ง
เบาๆค่อยๆ
ค่อย
เป็นช่วงเป็นระยะหนึ่งสอง
มานี่
หนึ่งสอง
นี่ก่อนถ่ายพยากรณ์เหินมัน นี่
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
นี่น่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไก่สีหอดแล้วพี่น้อง
ย้ำมาทั้งทีเย็นมั่งสิ
ไก่สีหอดแล้ว เกินเท่าตีเอาเด้อพี่น้องบ่ได้ห่าน ห่านกับพิษกฎหมายเนาะจ้ะ มันบ่ให้ห่านเด้อพี่น้อง รักษาไว้ซอยกัน มันยังสิได้เก็บสุปีนะ อันห่านเท่ากับสิบ่ได้เก็บอีก ขึ้นแล้ว เดี๋ยวให้จังถาเบื้องตอนเนี่ยค้อนตีใหม่ตีลงนะพี่น้องตีปันไดเด้อพี่น้องแสงแสงบ่ได้ปันได อ่ะพญาคอนเราขึ้น นี่ล่ะพี่น้อง
โอ้บ่ตกหรอกเว้ย
ฮะ
บ่ตกหรอกผมว่ะ
บ่ตกบ่เอ้ยตกตกก็แห้งดีแล้วฝนตกมานี่บ่บ่ได้ได้พี่น้องบักจองบานหมดบ่ได้เลย
นี่งานนี่ก็บ่ตายนี่
บ่ นี่ละ ขึ้นตีลงแล้วก็เก็บเนาะพี่น้องเก็บหน่วยมัน
บ่บ่ตกหมองเฮาเด้อ ตกหมอง
ถึงฤดูการเก็บบักจองแล้วพี่น้องเอ้ย ไอ้กวนกับสิเด เก็บบักจองกองบักจองก่อน <laughs> ขอพิษบ่ถือขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง มันเมื่อย แสงก็บ่ได้ปานใดเด้อ แสงนั่น พยาคอนเราสิสั่นก่อนบัดนี้ สั่นติล่ะ เอาจับดีๆโอ้คุณพี่น้อง บ่ค่อยลงเว้ย บ่ลงมันหยาบ ต้องเอาไม้ตี เอาไม้ตีเอา แสงก็บ่ได้ปานใด
เพราะว่าแดด แดดบ่ออก
แม่นแสงบ่ได้ปานใดพี่น้องเอ้ย นั่นล่ะนี่นะวิธีวิธีเอาบักจองนี่เฮาก็ตีลงแนวนี้นี่ นี่ ครั้งแรกของปีเลยจ้ะ อ่ะ ปิวลงมาแล้วพี่น้องเพิ่นมันสิปิวลงมา เห็นบ่ ปิวลงมาแล้ว อ่ะโอ้ยหน่วยก็หน่วยก็โลน ไปถ่ายทางใดเนาะเสียงสิได เสียงบ่ได้ปานใดจ้ะ โอ้ยหน่วยมันโลนเนาะ หน่วยมันโลนนี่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 น้ำมันงามเลยนี่ เอางาม เอา
เห็นค่ะ นี่ เอาเลยแบบนี้เอาไปตากแห้งค่ะ
บ่ หน่วยดำเลยได้ล่ะ หน่วยแห้งก็มี พี่น้อง เดี๋ยวเราสิเก็บให้เบิ่ง หน่วยแห้งเลยจ้ะพี่น้องนี่ อุ้ยสองลูกตัวนี้ ฟ้าแฝดเลย ฟ้าแฝดเลยจ้ะ เป็นยาเป็นหยังเด้อพี่น้องไปเฮ็ดของหวานก็ได้ เฮ็ดกับเขาวกับน้ำก็ได้นี่พี่น้องซ้ำนี่ก็โอเคแล้วนี่ไปเข้ากับพี่ตาให้มันแห้ง แห้งๆนะจ้ะ ที่ใส่ หน่วยแห้งก็มีเลยจ้ะ แห้งแห้งๆพี่น้อง หน่วยงามอยู่ หน่วยงามอยู่พี่น้องนะ เดี๋ยวยายก่อนก็สิเก็บได้บ้านี้ มันโลนหลายที่มันโลน
นี่จ้ะหน่วยหน่วยใหญ่งามอยู่จ้ะ กำลังเริ่มแห้งนะแม่
แม่น
กำลังเริ่มแห้งจ้ะ ลูกสำรองเอาไปตากจิกแม่เอาไปตากจักแดดนี่แม่
ต้องทำแดดจ้ะพี่น้อง
ต้องทำแดดจ้ะแล้วก็เอาไปแช่น้ำกินได้เลย ต้องเอาไปตากก่อนจ้ะ
ตัวเราแกน โอเคไว้
บางหมากก็แห้งแล้วจ้ะ แห้งแล้ว
คุณชายฉันจะขออาจจะกันลง
โอ้เธอสิ เธอสิแล้วเนาะ
เสียงบ่ได้เนาะ
รู้ ว่ามันฝนเลย
ใช่ค่ะเสียงแข็งแล้วเนาะ หน่วยงามแฮะ
ระวังด้วยแม่ แม่งขี้หนาก็ไม่พอแม่งขี้หนา
ไม่กินอ่างหลายๆพี่น้องเอ้ย
นางใส่ต่างกล่องไว้เด้อ นางก็สิไปเก็บซอย
ตั้งกล้องไว้บ่ ก็เก็บกระสอบอะไรจ้ะ เก็บของ ให้มันโลนหลายแห่ง ให้หน่วยแข็งที่มันโลน สิได้หาเที่ยวได้ไหม อืมดู โลนออกจากจอง ให้แห้งก็มี เอาพยาคอนมีมาพุ่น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  พุ่นข้างเลยบานนี่
อิหยัง
ข้างจังสั้นลง สั้นเออได้สิสั้นดอก ตอนเอาได้อยู่ ยังยังหลายอยู่ได้พี่น้องพุ่น แต่แต่ว่าแสงบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย ทายก็บ่ค่อยเห็นซะห้วยหมกจองไหน มันบ่สัตว์ ทายละ ให้ลูกเก็บ ทายให้เบิ่งเป็นบางส่วนบางตอนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมันสิบ่แล้ว เก็บซอยกันนะ ตรงนี้เก็บซอย ไอ้ก่อนก็มาเก็บกองไว้จังซี่ กองไว้เฮายังสิมารีออก หน่วยแห้งก็มีหน่วยเฮืองก็มีจ้ะพี่น้อง ใส่ได้แล้วพี่น้องซ้ำนี่ใส่ได้แล้วจะแซ่บานดีเป็นยัง
ตัวแห้งก็มีค่อยไปแช่อยู่เฮือนก็ได้แช่อยู่นี่ก็ได้ ตัวแห้ง
เสียเสียถุงให้พี่น้องเบิ่งบ่
หน่วยแห้งแช่ไว้บ่ล่ะ
แช่ได้อยู่ เอาสิกวดตัวนี้มันกวดเนี่ยนี่ เสียให้พี่น้องเบิ่งเสียอันเวลาเฮาขึ้นภูขึ้นหยังนั่นสิเสียใส่กวดพี่น้อง เสียไว้
เดี๋ยวน้ำแช่ไว้ให้
อืม
เดี๋ยวเด้อ
แช่ไว้กินมันสิกระหะมันสิแก่กระหายน้ำนะจ้ะพี่น้องเป็นยา
เป็นยาเย็นจ้ะ
แม่นนี่นี่พอดีนะน้ำก่อนนี่ นี่นี่นี่ เอา
ได้บ่นี่สองหน่วยเนาะ
เออได้ ได้ ยิกยิกหัวมันนำยังเขียนไว้ ยิกหัวมันนำ ยิกหัวออกพี่น้องให้เบิ้งพี่น้องเบิ้งเบิ้งหน่วยแห้ง เออ เอาเออพอแล้วล่ะ เกี่ยวกัดก็ได้เพราะว่าเฮากินเอง เออ เฮากินเองดอกพี่น้อง
พอบ่ซั่นน้ำ
พ่อ เลี้ยงกระบาลออกนี่ ที่แซ่กินหนามกันพี่น้อง
เอาน้ำสิอีกบ่
เอาสิอีกก็ได้นี่นะมันก็สิบานแล้วสิไทยพี่น้องเมืองตอนบานเนาะ
แม่นจ้ะ
เดี๋ยวให้ลูกเอาใส่กันพี่น้องซอยกันจนพี่น้องสิบ่แล้วง่ายแบบละคุณน่ะมักหลายอย่างพี่น้องสิคำ แม่นเป็นคุณน่ะ อู้เรียบร้อยเลย เดี๋ยวใจก่อนก็สิเก็บก่อนเด้อพี่น้อง จะมาเบิ่งบางส่วนบางบางตอน เอ้าพยากรณ์ก็ตีเลยเอาละพี่น้อง คุณ สิลงมาลงลงเสือกคือเก่าเลยจ้ะ นอนเกียกเสือกอยู่พี่น้องนั่น เอาตีเอาจ้ะพี่น้องเฮาอย่าไปบังที่ห่านเด้อมันผิดกฎหมาย เอาไว้จ้ะ อนุรักษ์ไว้จ้ะพี่น้องเฮาห่านมันก็บ่บ่โปงง่ายนะพี่น้อง แม่นเฮ็ดพ่อลุงให้มัน ปีหน้าเฮาก็ได้เก็บอีกไปเรื่อยๆนะพี่น้อง ได้เก็บทุกปีนะ บักจองนี่ ปีนี้รู้สึกว่าบักจองนี่หลายแห่งหลายกว่าทุกปีนะพี่น้อง เก็บว่านี่พ่อเครื่องอยู่พี่น้อง อักหลากอยู่พี่น้อง เรียบร้อย ได้พี่น้องเบิ่ง เบิ่งพญาควานเราสิอันนี้ดึงเสือกมาพญาควาน ไปดึง ใช่พญาควานนั่น เราสิลงเสือกเบิ่งพี่น้อง เราตีเรียบร้อยละ วัดเกี่ยงตับเลยนะรอนแกกแสกเลย เราตีเอาน้อยมันลงมานะเบิ่งวิธีเราลงมาที่ละพี่น้องบ่ได้เมื่อยเด้ ต้องคนสิบ่ บ่ย่านความสูงเด้อพี่น้อง
เห็นเลยบ่
เห็น บ่ย่านความสูงมันจังสิขึ้นกงไม้ได้นะ แม่นเฮาดึงขึ้นกระสร้าง
เห็นลงลงเองบ่ต้อง
บ่ได้ยากบ่ได้ดึงยากจ้ะพี่น้องได้เราเฮ็ดเองเรา เสือกนี่ก็ต้องแข็งแรงนะพี่น้องเสือกใหม่ เสือกเสือกใหม่ๆ เสือกต้องแข็งแรง ต้อง เสือกเก่าๆแล้วก็บ่มั่นใจเด้ออย่ามันขาด อันผู้ใดตัวใหญ่เนี่ยก็สิเอาเสือกใหญ่กว่านี้แต่พญาคอนว่าตัวบ่ใหญ่เนาะ เสือกซ้ำนี่ก็พอดีบางทีล่ะพี่น้อง เราลงมาล่ะ ได้พี่น้องเบิ่ง วิธีขึ้นวิธีลง ขึ้นแนวนี้เฮาก็บ่เมื่อยเนาะจ้ะลงแนวนี้ก็บ่เมื่อย อ่ะ
แต่ว่ามันแพงมันเอายาก
เออจังหวะมันแพงที่พี่น้องเสี่ยงเถอะเด้ เก็บบักจองอย่างสูงเสี่ยงจังจังหวะมันราคาแพง
จะฮอดดินละบาด
เออหอดดินแล้วตัวนี้ก็ถือว่าบ่สูงปานใด ตั้งตัวแห้งเช้าสามสิบเมตรก็มี เนี่ยเพิ่งมาขึ้นเรียบร้อยแล้วพี่น้องปลอดภัยละ มีปัญหานะหันผู้ใดเคยขึ้นกงใหม่ หันผู้ใดบ่เคยขึ้นนั่นขึ้นไปก็สั่นจ้องตัวบ่ได้ก็อาจสิตกกงใหม่กงหยัง มีพญาคอนเราเคยขึ้นประจำนะจ๊ะ เอา ไปก่อนก็สิเก็บซอยลูกกันบาดนี่ สิค่ำจ้ะพี่น้อง เก็บซอยกันน้องมานี่เก็บกองไว้ก็มีจ้ะ เก็บกองไว้ก็มีเก็บใส่ถุงเก็บใส่สอบก็มีจ้ะพี่น้องนี่
เนี่ยเอาหน่วยเพิ่นเบิ่งไกลๆ นี่จ้ะ
นี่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 พี่น้องนี่ เขาก็คิดเอาแนวนี้เนาะจ้ะนี่ คิดเอาหน่วยมันเนี่ยสิ นี่มันสิเป็นจองแนวนี้จ้ะพี่น้องมันสิอยู่ใต้จองแนวนี้นี่นี่ จังหวะเขาเอิ้นหมากหมากจองเนาะจ้ะนี่เป็นจองเขาก็เลยเอิ้นหมากจองหรือลูกสำรองจ้ะพี่น้องภาษาไทยเอิ้นลูกสำรอง
ตากลาง
แม่น ไปก่อนก็สิปิดก่อนบัด
เอาเอาเพิ่มมาให้เพิ่นเบิ่งหน่อยแม่เจ้าแม่แซน
ฮะ โอ้นี่บ่นี่ ยายก่อนแซ่ไว้สองในจ้ะพี่น้อง แซ่ไว้แก่ก็หายน้ำน้ำมันหิวน้ำดูก็เลย แก่หอนในนะพี่น้อง
มันสิเป็นคล้ายๆวุ้นจ้ะ เนาะแม่
แม่น
วุ้นบ่
เป็นยาเด้อพี่น้อง พี่น้องอาจจะ เบิ่งในคลิปแล้วสิคอมเมนต์มาถามเลยว่า เฮ็ดจังไดกินก็เอาไปแช่น้ำแนวนี้แหละพี่น้องแช่น้ำก็เป็นบุญมาเฮาก็สามารถถ้าน้ำเอามาเฮ็ดของหวานก็ได้จ้ะพี่น้องเอาไหนมันออกเอาเปียกมันออกเนาะเวลาเฮาแช่แนวนี้เฮ็ดของหวานก็ได้จ้ะเป็นลาบก็ได้ แกงใส่ปูใส่ปลาได้เบิดจ้ะพี่น้อง เอา
เอาแม่เอาออกให้เพิ่นเบิ่งวิธีเอาออก
มือก็เฮงบ่สะอาด
กินน้ำบ่ก่อนที่ละ
เป็นหยังดอก
นี่ นี่มันนี่มันเปื่อยจังซี่เสียนะพี่น้องนี่มือจากดำแน่เด้อพี่น้องนี่ นี่ นี่มันก็เพียนบุญเขาก็เอาในมันออกสิเนาะจ้ะนี่
กินเลย
นี่เขาก็กินเลยด้วย เป็นยากับพี่น้อง
บ่มีรสชาติเด้อจ้ะเป็นรสชาติจืดเนาะ เป็นรสชาติจืดค่ะบ่บ่มีรสชาติ
พอมีรสชาตินะจ้ะพี่น้องเป็น
แต่ว่ามันสิมีกลิ่นเนาะกินเฉพาะตัวมัน
แมนเป็นจืดๆคือกันกับอันน้ำเฮานี่ล่ะเฮากินน้ำนี่ล่ะ แต่ว่าเฮาไปเอาไปปรุงแต่งเอาน้ำพี่น้องไปเฮ็ดน้ำมักจ้องก็ได้เอาไปเฮ็ดของหวานก็ได้ลาบแต่ก็ขัวบ่หอมก็ได้จ้ะพี่น้อง ยิบก่อนบาน อ่ะพยากรณ์ปิดซอยกันสิบ่แล้วอุ้ยคนก็สิคนสิมานี่ กันพี่น้อง มันสิบ่แล้ว ปีละเทียจ้ะมักจองปีละเทีย ช่วงเดือนเมษาเด้อพี่น้องเดือนเมษามีนานี่ล่ะ เมษานี่มันสิสุกหลายเลยเดือนเมษานี่ มันสิเริ่มแห้งหลายแต่ว่าเดือนนี้มันกะ
กำลังเริ่มต้นฤดูกาลจ้ะ
แม่น บ่ทันได้สุกหลายจ้ะ สุก
โอ้ยแม่งที่หนา
มันสิหนักหลายแห้งพี่น้องเอ้ย เอาตัวนี้ไว้ ตัวนี้ถุงไว้ ปิดซอยกันกันพี่น้อง หน่วยหน่วยกำลังเพิ่มแนวนี้ก็ใส่ได้จ้ะพี่น้องนี่หน่วยเพิ่มแนวนี้ใส่ได้คือเก่านี่
อู้แม่ง
บานหมด
บานเบิดจ้ะพี่น้องมันพอมันแก่ล่ะ
แม่งขี้หน้าคือเต็มเลย
เบิ่งแม่งขี้หนาที่จ้ะพี่น้อง
คุณ
แม่งขี้นางมันสิมาตอมเวลาเฮาเหือออกนะ
บ่แม่นนางว่ามันมากับบักจอง
บ่มาน้ำพอนี่ มันที่ตอมพอพอไปนะ
บ่ก่อนก่อนเฮาพันขึ้นคือบ่มี
เออแม่นดิมันลงมาจะถึง ตอนหนาวสิอยู่เทิงคนเด้ตาย เทิงก้นจองคน
แบบหลาย
พอมันเหือออกสินะ นี่หน่วยดำๆสิโอ้ย ผ่านเลยนี่
โอ้พี่น้องเอ้ย
สุดยอดเลย
บักอัน
นี่
อันนี้
หน่วยนี่ แห้งสิแต่ผุเลย
สุดยอดเลยได้เนี่ยพี่น้อง
ลูกสำรอง
ถึงฤดูการเก็บหมกจองนะพี่ พี่กายเฮาก็เก็บ แต่ว่าบางปีก็ บ่คือบ่มีเลยพี่น้องมีก็บ่บ่หลายนะเป็นบ่หลายเป็นหน่อยสุด
มืออื่นเอาไปแซ่เลย
อืมไปเซเฮ็ดของหวานเลย
แซ่ของหวานให้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง
เอาไปนี่เฮาไปเซเฮ็ดลาบก็ได้พี่น้อง เนาะ
แม่น
ก็ได้หน่วยแหงมัน เซได้เลยจ้ะ
เฮ็ดของหวานให้พี่น้องเบิ่งมื้อ
ตากแห้งๆนี่อยู่ได้โดนจ้ะพี่น้องเก็บไว้บ่ให้หมอดมันลงนะ
มื้อแลง
ได้หลายปีจ้ะ
ถ้าบ่แห้งบ่ได้ ถ้าเก็บ
เก็บปลูกแต่หยังสินะ ก็ปลูกใส่ตากแห้งๆเลยนะ
ถ้าค่อยถ้าค่อยนี้นี่มันสิไปน้ำหมดเลย
บ่
มองเข้มๆเห็นบ่มันสิใช้กระเป๋า
นี่เนาะแบบหลายเลย
เรียบร้อยมาพี่น้องเอ้ยเฮีย
แต่ว่ามันบ่ค่อยตอมหนัง
อืม มันมีเหือ มีฟอนเอาเหือออก ยังหยานพ้นตรงห่ำอยู่
บ่ตกดอก
ต้องห้ามกับบ้านแล้ว
บ่ตกนางบ่
อันพ้นตรงห่ำนี่บ่ได้ได้อพี่น้องถือพ้นนี่บ่ได้เลยหมกจองนี่ มันสิผุทันทีเลยสิบานนะ ก็แห้งว่าฝนสิตกกับบ่ตก หากินตามฤดูกาลจ้ะพี่น้อง หากินหาอยาก
ประมาณ วันที่ ที่หานะ สุก สุกแท้สุกคักนะ เฮ้ยล่ะสุกเลย
ที่ห้าที่สิบนี่เริ่มแล้วเนาะ เริ่มสุกหลายจ้ะพี่น้องแห้งหน้าลูกมันแห้ง เจ้าว่าซ้ำนี่เขาก็เอาได้เลยนะเพราะว่ามันแก่แล้วมันแห้งแล้ว
แต่บานเบิดทำนี่ทำรุ่น
แมน
น้ำดำ
เอาไปตาก ให้มันแห้งๆเขาจะเก็บไว้ใส่กระปุกไว้หน่อยค่อยหน่อย ในหลายปีจ้ะ ตรงกลางแห้งๆนะพี่น้อง
แต่ว่าทั้งต้นก็บ่ทันเบิดเด้
มันเบิดบ่นะ
บ่ หน่วยเขียวๆ
โอ้มันบ่หลาย
บ่เอาบ่เอาลงนะ
มันบ่หลาย
มันหักบ่หลาย
พี่น้องอัน เรื่องแผ่นดินไหวอยู่กรุงเทพนะจ๊ะยายกรกับเบิงข่าวสารตลอดเด้อพี่น้องมีพี่น้องมาคอมเมนต์ว่าคือบ่ บ่บ่หูจักบ่
บ่ถึง
บ่บ่อันเว้าถึงนะพี่น้อง เฮาก็บ่ได้เว้าถึงแน่เนาะพี่น้องเนาะเฮาก็เบิ่งข่าวเฮาก็สิโตนศาสตร์อยู่พี่น้องจะสิยายกรก็ไปหาเฮ็ดก่อสร้างคือกันน่ะจ้ะเฮ็ดงานก่อสร้างตึกสูงๆคือกันตั้งแต่สมัยแต่กี้แต่ลูกน้อยๆพุ่น ส่งไปกำลังกำลังใจให้พี่น้อง เอฟ ซี อยู่ทางกรุงเทพ
อืม
กรุงไทยเด้อพี่น้องอยู่จังหวัดใดก็ดีถือ
ถือกัน
อัน
แผ่นดินไหว
อันแผ่นดินไหวนะพี่น้องใจส่งกำลังใจให้ก็ให้ให้อยู่ดีไม่แห้งจ้ะพี่น้อง เนาะ
ทุกทุกท่านทุกทุกคนละ
ทุก แม่นให้ปลอดภัยจ้ะพี่น้อง
ปลอดภัย
มันเป็น
ภัยธรรมชาติ
ภัยธรรมศาสตร์นะพี่น้องเขาก็หลีกเลี่ยงบ่ได้เนาะภัยธรรมศาสตร์
เราก็บ่รู้
เฮ็ดจังไดเนาะ
อืม แต่ว่าทางบ้านนั้นยายกรนี่บ่มีเด้อแผ่นดินไหวพี่น้องบ่บ่ถึงเนาะ
แมน
บ่มีจ้ะบ่มี เพราะว่าเฮามาอยู่อยู่ไกลนั่นพม่าเนาะแม่นบ่
แมน
เฮาอยู่ไกลประเทศลาวจ้ะพี่น้อง แม่นบ่พี่น้องก่อน
แม่นอยู่
ยายกรก็บ่ได้เว้าถึงหรอกเนาะพี่น้องเนาะอัน แต่พี่น้องก็ไม่คอมเมนต์ว่าคือบ่เว้าถึงก็บ่ได้เว้าถึงนะพี่น้องแต่ว่ายายกรเบิ่งหูหูหูอยู่ เบิ่งข่าวเปิดไปไสก็มีเห็นแต่อันข่าวที่นินไว้พี่น้องยายกรเบิ่งอยู่หมดมือ เฮาก็สิจบคลิปแล้วพี่น้องมานี่นี่ละเฮาได้ เดินได้ห้องเฮาแล้วจ้ะบักจอง ดอกหน่วยงามๆเลยจ้ะพี่น้อง เฮาก็บอกวิธี
แม่เอามาตั้งด้วยกัน
บอกวิธีเฮ็ดบอกวิธีอันนี้เด้อพี่น้องว่าไปเฮ็ดหยังกินเนาะจ้ะเนาะ เอาคลิปนี้ก็สิ ได้พี่ได้น้องเลยจ้ากับฝากกดไลค์กดแชร์ได้จ้ะพี่น้องกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องหนูกร Channel มื้อหน้าพ้อกันใหม่จ้าคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ